และใช่ครับผมเคยเล่นเกม e n d e เน i n g จนได้แพตเทนัมโ Tophy มาแล้วผมเคยคิดว่าถ้าพายายามมากพอผมจะสามารถผ่านมันไปได้เหมือนกับทุกครั้งที่ผมเคยเล่นแต่ d a ัก s ซ u l s 3รอบนี้กำลังจะสอนบทเรียนสำคัญทุกการเดินทางมีจุดเริ่มต้นและไม่ใช่ทุกการเดินทางจะไปถึงจุดหมายผมจำได้ว่าตอนกดเข้าเกม d a ัก s ซ u l s 3ครั้งแรกมันทำให้ใจผมเต้นเหมือนกาลังออกไปผจญภัยจริงๆผมคิดในใจว่าครั้งนี้ผมจะไม่เล่นแบบเดิมผมจะสร้างเรื่องราวที่คนต้องจดจาให้ได้ชาเลน แรกของผมคือธนูเพียวๆไม่มีดาบไม่มีเวทมีแค่ไม้คันธนูกับลูกธนู30ดอกในตอนเริ่มเกมข้าตายก็ต้องสร้างตัวละครเริ่มใหม่อีกผมต้องวิ่งหลบแล้วหยุดเพียงเสียววินาทีเพื่อปลดปล่อยลูกธนูลูกแล้วลูกเล่าที่ปักข้อล่างเขาเหมือนกําลังเจาะกระแพงหินจนลูกสุดท้ายพุ่งเข้าเป้ากลางอ,อกเขาสุดลงเสียงชัยชนะดังขึ้นผมยืนยิ้มคิดว่าเออนี่ก็ไม่เห็นยากเลย แต่พอเจอบอสต,ตัวที่2ทุกอย่างก็พังไอหมอนี่วิ่งเข้ามาเหมือนรถไฟเหล็กติดไอพ่นผมใช้เทคนิคหลบใต้ตูดมุดใต้วางขาแต่ทุกครั้งที่พลาดเ,เลือดของผมหายไปครึ่งหลอดผมพยายามยิงธนูแต่ลูกธนูมันก็หมดไวกว่าที่คิดผมตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนโซที่มีทั้งหมดหายไปพร้อมกับความมั่นใจและนั่นคือจุดจบของชาเลนจ์แรก ผมยังไม่ยอมแพ้ผมเปลี่ยนแผนทันทีคราวนี้ผมจะทำชาเลนจ์ใหม่ไพยโลเมนซี่จอมเวทแห่งเปลวเพิงผมผ่านบอสตัวแรกได้แบบแทบไม่ต้องเสียเหงือ่อและบอสตัวที่2ไฟที่ผมปาใส่มันทำให้มันล้มลงรเร็วเหมือนฝันผมเริ่มคิดว่านี่แหละคือเส้นทางใหม่ที่รอคอยถุยบ้าคุณนึกว่าเจ๋ง จากนั้นผมก็เริ่มภารกิจตามไกด์ฟาร์มทุกอย่างที่ต้องใช้ดดดดิิดินนนนผมช่วยซิกวาดสู้กับยักษ์เดมอนตัวมหืมา เวลาผ่านไปเกือบ3ชั่วโมงผมบอกกับตัวเองว่าผมพร้อมแล้วสำหรับบอสตัวต่อไปนักรบที่ต่อสู้ราวกับเต้นลำกับความตาย <Digital. S 1> แต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่การเต้นลำมันคือการวิ่งไล่ตาม <Run. S 1> ผมพยายามปาไฟใส่เขาแต่ทุกครั้ง <Digital. S 1> ที่มือผมเงื้อขึ้นร่างของพวกเขาก็กระโดดเข้า <Digital. S 1> มาหาผมเหมือนอ่านใจผมออก <Yeah. S 1> ผมพยายามอยู่หลายรอบและทุกครั้งที่ลม้มลงความมั่นใจก็ลดลงไปด้วย เริ่มถามตัวเองว่าน,นี่มันคุ้มไหมผมเฝ้ามองขำว่าโยาดปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายผมก็วางจอยลงนั่งเงีย,งยบๆอยู่หน้าบอลไฟเปลวไฟเล็กๆตรงหน้ามันส่องแสงอุ่นแต่ก็ไม่สามารถทำให้ผมรู้สึกว่าผมชนะได้บางครั้งการถอยไม่ได้แปลว่าล้มเหลวแต่มันคือการยอมรับว่าเราอาจจะต้องพักเพื่อกลับมาใหม่ในวันที่จิตใจเราพร้อมกว่าเดิม